การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนับเป็นหลักการสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญทุกฉบับล้วนให้ความสำคัญ รวมถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ ของประเทศไทยที่ให้ประชาชนมีบทบาทมีส่วนร่วมในการปกครองสามารถตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐและมีความสอดคล้องกับบริบทของประเทศในปัจจุบัน โดยในหมวดหนึ่งบททั่วไปมาตราสี่ได้ระบุว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน ความสำคัญของสิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้ถูกบัญญัติไว้ในหมวดที่ สาม สี่ และ ห้า ในหมวดที่ สาม เป็นเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยที่ยกสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเป็นหัวใจสำคัญโดยให้สิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชนจะกระทำการใดก็ได้ตราบที่ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญไม่ผิดกฎหมายและสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นประกอบด้วย ยี่สิบห้า มาตราดังนี้ มาตรา ยี่สิบห้า การใดที่ไม่ได้ห้ามหรือจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกฎหมายย่อมมีสิทธิและเสรีภาพที่จะทำการนั้นได้และได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญตราบใดที่ไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนและไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น มาตรา ยี่สิบหก การออกกฎหมายจะต้องไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและต้องคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิเสรีภาพจนเกินไป มาตรา ยี่สิบเจ็ด กฎหมายให้ความเสมอภาคแก่ประชาชนทุกเพศทุกวัยอย่างเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติ มาตรา ยี่สิบแปด ทุกคนย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย มาตรา ยี่สิบเก้า ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด การควบคุมหรือคุมขังผู้ต้องหาหรือจำเลยให้กระทำได้เพียงเท่าที่จำเป็น มาตรา สามสิบ การเกณฑ์แรงงานจะกระทำไม่ได้ ยกเว้นเกิดภัยพิบัติหรือสถานการณ์ฉุกเฉิน หรืออยู่ในภาวะสงคราม มาตรา สามสิบเอ็ด ทุกคนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา และมีเสรีภาพในการปฏิบัติหรือประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนาของตน และไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน มาตรา สามสิบสอง บุคคลย่อมมีสิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัว เกียรติยศ ชื่อเสียง และครอบครัว มาตรา สามสิบสาม บุคคลย่อมมีเสรีภาพในเคหสถาน ห้ามเข้าไปในเคหสถานโดยเจ้าของไม่ยินยอม ยกเว้นมีคำสั่งหรือหมายศาล มาตรา สามสิบสี่ ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น มาตรา สามสิบห้า สื่อมวลชนย่อมมีเสรีภาพในการเสนอข่าวสาร หรือการแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพ มาตรา สามสิบหก บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการติดต่อสื่อสารถึงกัน ไม่ว่าในทางใดๆ มาตรา สามสิบเจ็ด บุคคลย่อมมีสิทธิในทรัพย์สินและการสืบมรดก มาตรา สามสิบแปด บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการเดินทางและการเลือกถิ่นที่อยู่ มาตรา สามสิบเก้า การเนรเทศ ห้ามเข้าประเทศ การถอนสัญชาติของบุคคลซึ่งมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนั้นทำไม่ได้ มาตรา สี่สิบ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพ มาตรา สี่สิบเอ็ด บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของรัฐ ร้องทุกข์ ฟ้องหน่วยงานที่ละเว้นการกระทำจากข้าราชการ พนักงาน หรือลูกจ้างของหน่วยงานรัฐ มาตรา สี่สิบสอง บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันเป็นสมาคม สหกรณ์ สหภาพ องค์กร ชุมชน หรือหมู่คณะอื่น มาตรา สี่สิบสาม บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ อนุรักษ์ ฟื้นฟู จัดการ บำรุงรักษา จัดให้มีสวัสดิการของชุมชน เสนอแนะให้รัฐดำเนินการอันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม มาตรา สี่สิบสี่ ประชาชนมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ มาตรา สี่สิบห้า บุคคลมีเสรีภาพในการจัดตั้งพรรคการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา สี่สิบหก สิทธิของผู้บริโภคย่อมได้รับความคุ้มครองและมีสิทธิรวมกันจัดตั้งองค์กรเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค มาตรา สี่สิบเจ็ด บุคคลย่อมมีสิทธิในการรับบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มาตรา สี่สิบแปด มารดาก่อนและหลังคลอดบุตร ผู้มีอายุเกิน หกสิบ ปี และมีรายได้ไม่เพียงพอเลี้ยงชีพ และผู้ยากไร้ ย่อมได้รับความคุ้มครองและช่วยเหลือ มาตรา สี่สิบเก้า บุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ สิทธิและเสรีภาพของประชาชนมีความสำคัญในหมวดที่ สี่ เรื่องหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ประกอบด้วย หนึ่ง มาตรา คือมาตรา ห้าสิบ ซึ่งบัญญัติไว้ดังนี้ มาตรา ห้าสิบ บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ป้องกันประเทศ สาม ปฏิบัติตามกฎหมาย สี่ เข้ารับการศึกษาตามการศึกษาภาคบังคับ ห้า รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ หก เคารพและไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ไม่สร้างความเกลียดชังในสังคม เจ็ด ใช้สิทธิเลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระ แปด อนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม รวมทั้งวัฒนธรรม เก้า เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ สิบ ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบ นอกจากนี้สิทธิและเสรีภาพของประชาชนยังถูกเน้นย้ำในหมวดที่ ห้า ซึ่งเป็นหมวดของหน้าที่ของรัฐประกอบด้วย สิบสาม มาตราดังนี้ มาตรา ห้าสิบเอ็ด ประชาชนและชุมชนมีสิทธิในการติดตาม เร่งรัดให้รัฐดำเนินการฟ้องร้องหน่วยงาน มาตรา ห้าสิบสอง รัฐต้องพิทักษ์รักษาสถาบัน ต้องจัดให้มีการทหาร การทูต และการข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพ มาตรา ห้าสิบสาม รัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด มาตรา ห้าสิบสี่ ให้สิทธิในการเข้ารับการศึกษาตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับเป็นเวลา สิบสอง ปี โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ดูแลเด็กเล็ก และจัดตั้งกองทุนลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษา มาตรา ห้าสิบห้า รัฐต้องให้บริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง พัฒนาให้มีคุณภาพมาตรฐานสูงขึ้น และส่งเสริมภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย มาตรา ห้าสิบหก รัฐต้องจัดหรือดำเนินการให้มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง มาตรา ห้าสิบเจ็ด รัฐต้องอนุรักษ์ ฟื้นฟู และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะ วัฒนธรรมของท้องถิ่น และบริหารจัดการทรัพยากร โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วม มาตรา ห้าสิบแปด ให้สิทธิชุมชนจากการกระทำใดที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนของรัฐ จะต้องมีการประเมินผลกระทบ จัดให้มีการรับฟังความเห็นของชุมชนก่อนดำเนินการ พร้อมชี้แจงเหตุผลและดำเนินการเยียวยาแก่ชุมชน มาตรา ห้าสิบเก้า รัฐต้องเปิดเผยข้อมูลหรือข่าวสารของรัฐให้แก่ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวก มาตรา หกสิบ รัฐต้องรักษาคลื่นความถี่และสิทธิในการเข้าใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศและประชาชน มาตรา หกสิบเอ็ด รัฐต้องจัดให้มีมาตรการหรือกลไกที่มีประสิทธิภาพในการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค มาตรา หกสิบสอง รัฐต้องรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดเพื่อให้รัฐมีเสถียรภาพและจัดระบบภาษีที่เป็นธรรมแก่สังคม มาตรา หกสิบสาม รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนรู้ถึงอันตรายจากการทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมต่อต้านหรือชี้เบาะแส โดยได้รับความคุ้มครองจากรัฐ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งสามหมวด ให้ความสำคัญทั้งในเรื่องสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย การไม่เลือกปฏิบัติของภาครัฐ ความเสมอภาคกันในสังคม การเคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น เพราะคนไทยทุกคนล้วนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและกฎหมายฉบับเดียวกัน เพื่อให้คนไทยทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพในการดำรงอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข